เอาละก็อันนี้น่าจะเป็น log อีกตัวหนึ่งนะที่ เกี่ยวกับตัวนี้ หลังจากที่อันเดิมเนี่ยเราทำมันหนามามากละ อันนี้เราลดความหนามันลงนิดนึง เปลี่ยนชนิดแบตลง นะ ก็จะลดลงได้อีกประมาณ 2 มิล ซึ่งก็ถือว่าเยอะมาก เพราะว่าแบตตัวเดิมที่ใช้เนี่ยมันอ้วนกว่านี้ นะ แล้วนอกจากนี้ทำการปิดฝาข้างบนทิ้งหมดละ แล้วในตัวเฟิร์มแวร์เนี่ย จะเห็นว่าเนี่ยพอเรา run นี้ทุกทีใช่ไหมก็ต้องมาบอกว่าเอ้ย ต้องมาลดไฟลงไม่งั้นอ่านไม่ออก นี่ อันนี้เฟิร์มแวร์ปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่า ด้วยความที่ตอนนี้อัปเดตหลายอย่าง นี่ อ๋อเดี๋ยวกดออกด้วยก่อน เราสามารถที่จะ เรียกว่าอะไรอะ ปรับอะไรเพิ่มขึ้นได้อีกนิดหนึ่งนะ สมมุติเอา อะไรดี อ่ะเกมนี้ก็แล้วกัน เกมที่เราคุ้นเคยกันดี โหลดนานนิดหนึ่ง <laughs> นี่ ปรับธีมสีได้นะ แล้วที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย จากเดิมที่บอกว่าปิดเปิดเสียงได้ เร่งเสียงได้ ปรับธีมสีได้ ปรับ frame per sec ได้ ยังทำสิ่งนี้ได้ด้วย นี่ เห็นไหม ปรับความสว่างคราวนี้เราก็สามารถ พอที่จะเห็นได้ในความสว่างปกติ นี่ ก็ดูเป็นเกมบอยมากขึ้นนะ นี่ อันนี้ดูแบบเป็นเกมบอยเลย คราวนี้เราก็สามารถเล่นได้โดยที่ถ่ายพวกนี้ได้ด้วย เพราะว่าคำนวณดูแล้วเนี่ย ถ้าเราตั้งแสงประมาณนี้เนี่ย ไอตัว battery life จะเพิ่มขึ้นประมาณ 5-10 นาทีนะ ตัวนี้มีแบต 1,000 มิลลิแอม ไอตัวที่บอกเพิ่ม 5-10 นาทีเนี่ยอยู่ใน มาตรฐาน เรียกว่าเราจะเล่นได้ประมาณชั่วโมงกับอีก เรียกว่า 80 นาที 83 นาที ในแบต 350 มิลลิแอม ตัวนี้ก็น่าจะตีมาเป็น 3 เท่า 8 3 24 6 4 24 ก็น่าจะได้ 4 ชั่วโมง นะ อันนี้ในกรณีที่เล่นตามปกติ ก็ดีไซน์ออกมา นี่คือตามดีไซน์เป็นอย่างนี้นะ ปุ่มนี้ก็ปรับจนนั่นละ ภาพนี้ก็ปรับจนคมละ อันนี้บิ้วหลายทีมากเลยกว่าจะได้แบบนี้ ก็เรียกว่าเป็นตัว changing log นะ แต่ตัวเนี้ย โชว์ให้ดูหลายรอบแล้ว จริงๆเรามีตัวก่อนหน้านี้คือตัว prototype นะ ตัว prototype เนี่ยจริงๆ run ได้นะ เพราะว่ามันก็ยังเป็น prototype นะ เดี๋ยวดูก่อนเสียบไงวะเนี่ยเสียบอย่างนี้ ชึบ ถามว่าทำไมจะเอาตัว prototype ให้ดู เพราะ prototype คือ RP2040 นี่ ก็จะมีเกมนี้อยู่ ซึ่งเอาอะไรมาหนุนหน่อยดีกว่า ชึบชึบชึบ เอานี้มันหนุนก็แล้วกัน นี่ ตัวนี้เป็น prototype ก็จริง แต่ว่าก็ใส่ทุกอย่างที่มันควรจะมีใน prototype เข้าไป นั่นก็คือ ปรับแสงได้ เห็นไหม นี่ ตัว prototype ก็จะสามารถทำงานได้ไม่ต่างกับตัวจริง แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น prototype เนี่ยซูมให้ดูก็ได้ เห็นไหม จอมันจะดูยากนิดนึง เพราะว่าตัวนี้เนี่ย เรียกว่าอะไรเดีย มันเป็นจอที่ใส่ scan line เข้าไป แต่ว่าขนาดจอมันจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะ นี่ เพราะอันนี้เป็นจอ 1.54 นิ้วนะ ก็เอาให้ดูว่าอันนี้ในพาย ไม่ใช่สิ ใน Pi Pico 2040 นะ อันนี้ 2350 ซึ่งใหม่กว่า ชิปมันแรงกว่า มันก็เลยสามารถทำอะไรได้เยอะกว่า แต่ตัวเนี้ยชิปมันเก่ากว่า มันก็เลยทำอะไรไม่ได้เยอะ นะ คือถ้าจะให้มันลื่นเนี่ย อันเนี้ย FPS ลื่นปื๊ดเลยเนี่ย ก็คือต้องใส่ scan line ตัวเนี้ยถ้าใส่ scan line นี่คือลื่นแบบลื่นยิ่งกว่านี้ นะ แต่อันเนี้ยแค่นี้ก็เพียงพอละ เสียงแทบไม่กระตุกละ คือเล่นได้จริงละตัวนี้ ก็เป็น production state นะ แล้วเดี๋ยวสิ่งที่จะทำต่อ หลังจากที่เราทำ prototype เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ทำต่อคือเดี๋ยวจะเริ่มใส่ไอตัวนะเข้าไปละ เขาเรียกอะไรนะPCB เดี๋ยวจะออกแบบ PCB เพราะว่าตัวนี้รู้วิธีทำละ ก็เดี๋ยวตัวที่ดีไซน์ตัวกรอบพวกเนี้ยจะทำ PCB mock เข้าไปเลย แล้วก็เปลี่ยนจากจอตัวเนี้ยที่มันเป็นจอแบบชิ้นอย่างนี้ นะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนออกว่าเราจะไม่เอาจอชิ้นนี้ละ เราจะเอาจอติดบน PCB เลย ก็จะสามารถลดขนาดได้อีกประมาณ 4 มิล นะ แล้วขนาดไซส์ข้างเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยไซส์ข้างมันเกินมาอยู่ก็จะบีบลง แล้วก็ปุ่มพวกเนี้ยที่ดีไซน์ตอนนี้คือจะดันเข้ามาข้างในได้อีกนิดหนึ่ง ได้อีกประมาณหนึ่ง ก็จะทำให้ตัวนี้เล็กลงได้อีก ประมาณเยอะมากๆอ่ะ จนเป็นพวงกุญแจได้ถ้าเปลี่ยนมาใช้ PCB นะ แล้วแบตเตอรี่เนี่ยลดจาก 1,000 ลงให้มันเหลืออยู่สักประมาณ 700ก็น่าจะเพียงพอละ ก็อันนี้เป็น log ไว้ก่อน ณ ตอนนี้นี่คือที่แจกคือแจก framework กับไอตัว GPIO ใครสนใจก็สามารถโหลดแล้วก็เอาไปต่อเองได้นะ แล้วถ้าต่อมาได้ผลยังไงก็เอามาโชว์กันด้วยกันแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็เอามาโชว์ Production Final State ให้ดูว่าเรียบร้อย เล่นได้จริงใช้งานได้จริงนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ไปตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน อันนี้เป็น log น่าจะ log สุดท้ายละของ Product ตัวนี้ <laughs> ของอะไรอ่ะเขาเรียกไม่เรียกว่า Product เรียกว่าของบิวนี้ก็แล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าถ้ามีไอเดียทำอะไรเพิ่มก็เดี๋ยวจะมาบอกก็แล้วกันนะอันนี้ค้างไว้เป็นปีแล้ว <laughs> เพิ่งมาว่างมานั่งทำ อ่ะ ไว้เรามาเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย